ป้าบักยมฝรั่งพี่น้อง บักยมฝรั่งสุกแล้วเรียบร้อยจ้ะ สุกแล้วจะเป็นสีนี่เนาะจ้ะหวานแหววเลยจ้ะ หวานจ้อยเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งเด้อ สวัสดีจ้าวันนี้มาเก็บมะยมจ้ะพาเก็บมะยม มะยมฝรั่งนั่นแหละอุ้ยมีน้ำจ้ะพี่น้องมีน้ำ ที่ว่าเคยเก็บให้กินใน TikTok เนาะ <laughs> รู้จัก TikTok ไหม <laughs> นั่นแหละตอนนี้มันสุกแล้วนี่มันสุกแล้วจ้ะป๊าดพี่น้องดกจ้ะ แล้วก็หวานจ้อยพร้อมจ้ะพี่น้องสุกแล้วมันจะเป็นสีนี่เนาะมันจะเป็นสีนี่ละ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ darling Mikä nimi นะ
Karviainen.
Karvilainen
Karviainen.
Karviainen Karviainen จ้ะ มันชื่อว่า Karviainen ลิ้นไม่ไป <laughs> ช่างมันเถอะเนาะ Karvilainen นี่ โอ้ยมันเรียกยากจ้ะมะยมนั่นแหละเนาะมะยมฝรั่งง่ายดี พี่น้อง <laughs> นี่แหละภาษาฟินแลนด์มันยากจะลิ้นมันไม่ไปเนาะ ดกเป็นเนี่ย ดูจ้ะ ดกค่ะขนาดเลยจ้ะ นั่นแดดออกเลยเป็นอย่างนี้เดียว ตอนตั้งกล่องท้ายแล้วก็มีออกเนาะจ้ะเนาะ Pinja จิเก็บ ตัวหน่วยที่ว่า มันสุกจริงๆมันก็สุกเท่าๆกันแหละจ้ะ เนาะพี่น้อง เคยกินไหม ตอนมันดิบๆนั่นเอาไปทำ ตำมะยมไปตำกินคือตำสมน่ะ ตำมะยมนั่นแหละ ว้ายยังอร่อยจ้ะ มันจะเปรี้ยวๆเนาะตอนมันดิบนี่มันเปรี้ยวเด้แต่ตอนสุกแล้วมันเสียกหวานอีกแหละฮะ <laughs> เนาะจ้ะ รสชาติมันคืออะไรไปไปมารสชาติมันคือองุ่นนี่เด้ Pinja เอาไปดองเนาะมันคือองุ่นดองนี่เด้ มันเปรี้ยวๆนะจ๊ะเนาะข้างในมันก็คือแต่ว่าเดี๋ยวถึงบ้านนะจิพายดูจ้ะ อันนี้เมียนใช่ของบ้านเจ้าของเด้นี่ <laughs> ของอันบ้านเพื่อนสามีจ้ะ ดูอะดูตัวพี่น้องเอ้ย นั่น มาพี่อยากเก็บใส่ตะกร้าตะกร้าอยู่นู่น ดูเถอะนี่ มันสุกมันจะเป็นสีนี่เนาะจ้ะเนาะ สวน หลายหลายปีนี่หลายคักหลายแม่น เอาไปดองละรอบนึงจ้ะแล้วก็เอาไป เขาเรียกอะไรไปแช่อิ่มน่ะเนาะ ดกอู้ใหญ่ดูความดกของมันเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ได้แล้วจักหน่อยหนึ่งนี่ เอาไปกินพ่อแซ่บๆดูทั่วดูทั่วนั่นน่ะ เอ้ยดกขนาดเลยพี่น้องเอ้ยนั่น เดี๋ยว ไหน สีไอ้แดงๆนี่ โอ้พี่น้องกล่องก็มีเห็นเนาะจ้ะเนาะ แดดได้กระบดได้กระซองเนาะโอ้มีถนัดน้ำก็จะปักมือทีนี้เอ้า มันมีน้ำด้วยจ้ะต้นมันมีน้ำเนาะ โอ้นี่นี่นี่พี่น้องดูความดกของมันเถอะ ดูเถอะ ดูความดกเถอะเอ้ยมันหย่อนเสียงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่ความดกอุ้ย ดกขนาดเลยจ้ะ นี่ว่า Pinja เก็บไอ้นั่นไปเนาะจ้ะเก็บอันตอนดิบไปน่ะตั้งหลายโอ้ยพี่น้อง จังหวัดดกเนาะเขาขายในห้างสรรพสินค้านั่นเด้อจ้ะ แพงแพงโดประเทศไหนที่เขาไม่ได้ปลูกเขาก็ซื้อกินเด้ แต่ประเทศฟินแลนด์ปลูกเกือบทุกบ้านทุกหลังคานะ ที่ว่าพวกเธอบอกมันคือมะขามป้อมนั่นแหละ นี่ ที่พวกเธอบอกมันคือมะขามป้อมเวลาสุกมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ โอ้โอ้นั่นน้ำต่ำเฮ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำมันมีน้ำมันมีน้ำ นี่มีสุกเท่าไรเลยจ้ะ ถ้าสุกมันจะเป็นแบบ สีมันจะ ม่วงม่วงคักๆเนาะจ้ะ ม่วงคือเล็บก้อยนั่นละโอ้ยเล็บก็ดำคือเก่าจ้ะดำคือเก่า นี่พี่น้อง Pinja เก็บใส่อันนี้เนาะ เก็บใส่นี่แต่ว่าอยากเก็บให้ดูอยู่แต่ว่าอุ้ยน้ำก็ไหลเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเด้อเด้อเด้อ โอ้ยดูเถอะ นี่นี่ นี่อู้น้ำ นี่ป๊าดพี่น้อง นี่เห็นชัดไหม นั่นแหละจ้ะ นี่ถ้ามันสุกหลายโอ้ยอันนี้สุกหลายอันนี้หวานเนี่ยเนาะ มันจะมีอันสุกหลายอยู่จ้ะพี่น้อง อันสุกหลายมีอยู่หาเอา มันยังมีเต็มที่จ้ะ ป๊าดดูเถอะ ดูเถอะพี่น้อง เอ้ย โอ้ยอันเน่าก็มีเนาะ ฮะ นี่ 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 นี่จ้ะมาเดี๋ยวจิขอเก็บต่อกันด้วยจ้ะหน่วยมันก่อนนั่นเนาะนี่อันนี้สุกนี่อันนี้สุกยังคักเลยจ้ะ สุกอันนี้หวานจ้อยเลยเด่นนี่นี่ แตกพร้อมเห็นไหมเนี่ย นี่ ทางในมันก็จะเป็นอย่างนั้นนี่เนาะ เม็ดเห็นเม็ดมาจ้ะ โอ้จะกินละเดินหน่อยนี่เสียดายจ้ะเล็บกระดำจ้ะคนทำงานดำคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะอย่าโฟกัสเด้อคนงานเนาะจ้ะเนาะวันนี้หยุดวันเกิดเจ้าของก็เลยหยุด ใช่ปากแล้วโอ้นั่น <laughs> โอ้ยน้ำมันไหลจ้ะ วันเกิดเจ้าของจ้ะก็เลยหยุดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ หยุดพักผ่อนนะเขาเรียกว่าให้ของขวัญเจ้าของจักหน่อยมันเมื่อยคักจะทำงานทุกวันเนาะ ก็เลยหยุดจักวัน หยุดจักวันจ้ะ ไม่จัดมันดอกปาตรงปาตีจ้ะไม่มีตังค์ <laughs> นี่ เห็นไหมนี่ นี่แหละหน่วยซุกมันจ้ะ พี่น้อง นี่ละจำที่พวกเธอว่าคือมะขามป้อมเนี่ยซุกมันจะเป็นสีนี่ไปเดี๋ยวจะพาไปดูสีเขียวคือกันจ้ะ อยากจะเด็ดให้ดูแบบคักๆเนาะแต่ว่าโอ้ยถือกล่องมือดูหนามเถอะนะเห็นหนามอ่ะมีหนามด้วยนี่ เห็นไหมหนามหน่อยๆนี่ มันมีหนามจ้ะ นี่แหละโอ้ยอยากจะเด็ดให้ดูอยู่แต่ว่า ต้องนั่นเนาะ ไปดูหน่วยสีเขียวกันจ้ะนี่ ไปสิพาไปดูหน่วยสีเขียวๆ พาไปดูหน่วยสีเขียวผลไม้ไม่อดไม่อยากเราจะผลไม้ฟินแลนด์เนาะจ้ะเนาะ นี่หน่วยสีเขียวอันนี้พันธุ์นี่สุกแล้วจะเป็นสีเขียวได้จ้ะเขียวแบบนี้แหละเขียวเหลืองๆคือมะขามป้อมพวกเธอนี่แหละ นี่นุ่มๆข้างในเด้ เดี๋ยวจะบีบให้ดูนั่น เห็นไหม นั่น นั่น นี่แหละเด้ แซ่บเด้นี่หวานจ้อยได้ขอกินแหละ หวานจ้อยเลยโอ้ยตัวนี้หวานคัก เอาสีเขียวก่อนทั้งนิด หวานคักพี่น้อง ไอ้ยางหวาน ดกคือกันจ้ะดกคือกัน สีเขียวก็ดกคือกัน ดูจ้ะ นั่นแดดส่องเลย นี่ สีเขียวพันธุ์สีเขียว โอ้ยสีเขียวอร่อยกว่าสีแดงดอกเว้ยเห็นว่ากระได จักเลยเด้อ Pinja ว่าอร่อยกว่ากันจ้ะ ดูเถอะนี่ สุกแล้วอุ้ย เอาตัวนี้คือมีน้ำเหรอ เอา ตัวนี้คือยังมีเห็นมีน้ำเนาะ คือแบบสีเขียวมันนี่มีน้ำนี่ คือยังไง แฮะเก็บสบายใจสบายล่ะ โอ้ยทุกคนต้นสีนี้มันบ่มีน้ำจ้ะ มีน้ำสำเร็จโอ้มันคนละพันธุ์เนาะ เห็นมันคือมะขามป้อมเธออะ ยามดิบมันก็เปรี้ยวยามสุกมันก็หวานจ้อยจ้ะนี่ไม่เปลี่ยนสีไม่ได้เปลี่ยนสีแล้วจ้ะพันธุ์นี้เป็นสุกแล้วเป็นสีเขียวคือเก่าแต่ว่าพันธุ์นี้ที่เป็นสีแดงจ้ะ คนละพันธุ์ โอ้ย แซ่บโอ้ยอร่อยสบายละแฮะ เนี่ย เขาขายในห้างจ้ะเขาไปทำอะไรกินวันนี้โอ้จักเขาแล้วฝรั่ง darling mitä ฝรั่งเสื้อตามมา onko kakkua vai mitä teet เขาไปทำอะไร
Yleensä tehdään kiisseliä ja piirakkaa.
โอ piirakka อ๋อ piirakka แปลว่าอะไรเนาะที่นี่เนาะ มีลูกคือกันนะ piirakka นี่ โอ้ยจักเลยเด้อจ้ะ เขาโอ้ยมันขนมของหวานนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ตายแหละคุยกับผัวก็มีรู้เรื่องจ้ะ โอ้ยจังว่าปึกเนาะจ้ะเนาะ คุยภาษาก็อยู่คุยกันสามภาษาเนาะภาษาไทยกับภาษาฟินแลนด์แล้วก็ภาษาอังกฤษพร้อมจ้ะ ดูสะดกดกอุ้ยเต็มเลยพี่น้อง ซ้ำนี่แหละไปแหละ เอามาให้ชมเฉยๆจ้ะ แบ่งๆกันชมเนาะจ้ะเนาะ เพื่อใครจะเป็นสะใภ้ใหม่เมืองนอกเมืองนาก็ ดูคลิป Pinja เอาไว้เด้อ ว่านาง Pinja มันเก็บไอ้กินได้ <laughs> อะไรที่มันกินได้ เออโอ้เห็น Pinja มันเคยเก็บอยู่วันนี้เออ Pinja เคยเก็บให้กินอยู่ว่ะ เออก็จิจำได้เนาะเออ วันนี้ก็พอไปได้เป็นสะใภ้ฝรั่งกัน โอ้ย darling ฉันรู้จักอยู่ว่ะฉันเคยเห็น Pinja เก็บกินว่ะ <laughs> เนาะจ้ะเนาะ เออมีทุกประเทศละจ้ะไอ้แนวนี้นี่ไอ้หน่วยแนวนี้ เออ โอ้ยก็แนวต่างหลายเนาะเออ ดูว่าพี่น้องดกดก ไอ้อย่างดกแต่ไม่มีน้ำจ้ะต้นนี้ไอ้ที่มีน้ำซ้ำดูเถอะดูตัวดูความดกของมันเถอะ เอ้ยคักแม่นเนาะจ้ะเนาะ เออนี่เอาซ้ำนี่พ่อ ได้ทั้งสีเขียวสีแดงจ้ะ พอแล้วจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่รับชมค่ะพี่น้อง เออ เดี๋ยวจะไปพายดูอยู่จ้ะ อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะโอเคเนาะ บ๊ายบายจ้ะ นี่จ้า เรามาดูข้างในกันเนาะจ้ะเนาะมานี่สิพาให้ดูจ้ะหลายๆคนก็อยากเห็นข้างในเนาะเมื่อกี้กับบีบให้ดูแล้วนะจ้ะเนาะว่าเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาให้ดูชัดๆเลยจ้ะ ว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะระหว่างสีเขียวกับสีแดงหมูม่วงจ้ะเนาะรสชาติก็คือกันนั่นแหละจ้ะแต่ว่า Pinja ชอบสีเขียวสีเขียวอร่อยกว่าจ้ะเนาะ มาเริ่มเลยจ้ะ นี่ Pinja จะใช้มีดตัดเห็ดจ้ะ ใช้มีดตัดเห็ดนะจ๊ะเนาะผ่าเลย นี่ พอผ่าข้างในมันเป็นอย่างนี้จ้ะ เห็นไหม เออ นี่นะข้างในมันแซ่บๆจ้ะหวานๆ มา ผ่าสี นี่ต่อ ผ่าสีนี่ต่อ นี่ ปึ๊บ เป็นคือกัน <laughs> เป็นคือกันแล้วจิพาทำไม แต่ว่าสี คือเอา ไปแป๊บมาคือองุ่นเด้อจ้ะคือจริงๆจ้ะแต่เม็ดมีคือจ้ะเนาะ คือองุ่นนะ ไปแป๊บมาคือองุ่นแหละ โอเคเนาะจ้ะเนาะเออรู้เรื่องจ้ะ เข้าใจนะคะมะยมฝรั่งเนาะตอนดิบนี่จะเปรี้ยวพอสุกแล้วจะหวานจ้ะเหมือนคลิปที่ทำให้ดูใน TikTok นั่นแหละเนาะเออ ก็ นั่นแหละอย่างที่บอก อร่อย สีเขียวอร่อยกว่าจ้ะ โอเคนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดเป็นกำลังใจกับ Pinja ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ฝากไว้ก่อนจ้ะแค่นี้แหละจ้ะบ๊ายบายจ้า โอ้ยแซ่บกินต่อจ้ะ สีเขียวนี่แหละแซ่บ